เฮ้ยเกิดเนาะมีมาหอดตะวินเนาะมาตอนนี้กะเวลาประมาณห่ากับบ่ายสองทุกคนมาเดินทางอันนี้กะก่อพ่อเจสเอาทุกคนเลยเก้ามงกาเกือบสิบโมทุกคนมึงรู้ผัดมาหอดระเบียนไปทุกคนเห็นเพิ่มไไปนำหมูปลาเด้อไปนำท้าอยู่ทางนองขาถึงงานหมูนี่นี่หมูปลาใช่ไหมทุกคนอือทุกคนหอยนะหอยจ่างหอยจ่างนะพี่ มอทีมงานเลยโอ้ยเลิศเลยทุกคนผ่านเกียริเป็นโอ้โเห็นเลิศเลยพี่น้องสบายดีการสวัสดีพี่น้องสบายดีทุกคนวันนี้เดินทางขึ้นป่าเลยพี่น้องหลังจากที่มีขึ้นป่าแต่โดดเลยวสองทิศแล้วพี่น้องสองสัปดาห์มาเดินทางวันนี้กับก่อนพ่อเตะเสาทุกคนเลยเก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงวันนี้กับทุกคนเอาเบ็ดขึ้นไปเชิญเลยพี่น้องมีอู้แล้วก็อู้ก็บยืมอู้ มาสอนมาขึ้นก่อนเพราะว่าเพิ่นนั้นมีขึ้นป่างา่ายเนาะสภาพรถกันแบงใหม่ทุกคนนี่โกงกับเบลมันก็จัดหอดบ่มีหอดน้ำมันเชื้อลายทุกคนเแต่รถนี่มันจะเปลืองน้ำมันนี่มาหอดตะวเวนหน่งเนาะมาตอนนี้กะเวลาประมาณห่างกับใบสองทุกคนเวลาไปหอดเดือนห้าแลทีก็หอดตอนนี้หอดแล้วพี่น้องนั่งอยู่วินฮอม์นี่ขึ้นไปหอดห้ากระดาประมาณ ดับสองกิโลเมตรกอดดับจะที่หางดับสองถืนนะมันลงน้ำถือน้ำน้อยเดียวทั้งดับทุกคนดับดีกเลยผ่านเกจเพิ่นน้ำท้ายนะเกจเพิ่นน้ำท้ายถ้าเกจเป็นในก่อนอีแล่ห์ผ่านนหางก็หันเลย,ยก็ได้มาเนาะน้ำน้อยๆไห,หลเติบทุกคนถ้าเป็นรถจักปกติรถจกักรใชแบบยีนไม้ไมเนี่ยนะมันสีบ,บ่เป็นอย่างเนาะถ้ารถประพัดนี้ก็ เก่าแห้งนะพีองลายชปปี้รถ่ทีรถมันเท่แล้วับรถมันแปลงรอันปล่าดๆนะก้อนที่ตายบุ้ชุดที่เป็นก้อนพี่มีเงินแปลงมาเลยจอดไว้นั่งท่าเดิงนะไอ้ท่าอยู่ตี่ไมทาหาเด้บกกระอกาแฟานาะยายอเคจุดแล้วก็ ไปมาเจอไปมาเจอน้นนอยออโอ้หมูแล้วหมูใครเห็นมือนั้นแล้วไป <c oughs> เขาบอกว่าบอกกันพารทเกตแล้วได้ป่ะมั <c oughs> นน,มนอนทำมือจิ้วทุกคนเลยมาเอาหลังจากที่โบดีมาจะโดนเลยพี่น้องมัน,นมาหาฮิจูกินละอยู่จินปัดเข้าแล้วจินพอด,ดีออกไปอยู่จินตอกไม่ได้ว่าทำพัลละคนเซอร์เบสกันทุกคนมานี่ละอาหารรักพอนพลิกีนแล้วเมา ก็อย่าเอาปากกระป๋องมานามันลื้มเนี่ยโอ้ยนี่ละจังมานกินแต่เจโบเมาครับในพันย้ายร้อนแล้วกับบ้านร้อเลยผ่านต้นแล้วก็ถอนรำบาเลยผ่านเกจต้องให้กินพฤติธรทุกคนเลนังมันออกก่อนมันเมาอยู่หนังมั้ยครับบ่ทุกคนก็พัดเทเนลก็จำน้อยเทเนลประมาณย่างไปริบบ่อนประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรนี่แหะพี่น้องย่างไปแล้วเห็นคนขึ้นมาทางซ้ายก็มาทางขวาก็มาทางหน้าก็มา ô bà tốt, Bạn thể, mất mất này, con tốt nè bà này bác lê lều bưng phùn con nhau anh ma này ô nhanh tử nó nhanh tử เฮ้ยมันแหทำนี้นี่พอดีนั่นละโอ้ผาได้ทุกคนพอดีลึกห้อยหมูแล้วพี่น้องห้อยเก่ากันนะไปทำมันก็ห้อยเยอะเบ็ดกัดนนแล้วทุกคนปุ๊บมาทำนี่ปวดมาเลยเบ็ดจะจัะลากมันทำมาเรานี่นะเก้าไปหลังเก้าไปลางครับได้กินน้ำตัวนี้แล้วมือแรงนี่นะมีลุ้นแล้วใต้แล้วมือแรงกับพยายาม โอกาสสูงไหมเนาะฝนตกนี o, pues ่เก ma mm ้าส oh. ิบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยใครือว่าจำเจลมันโอ้มันจ่ายอยู่ได้แบบเ็ดเลยามนี้นะฝนตกมันนี่แห้งโอกาสสูงแห้งพี่น้องเลยเด็ดนะบางเชือปลาแต่ละห้วยเบื้เดียวนะพี่น้องมาพัดเชือห้วยแถวแกงน้ำเต้าแถวห้วยนั้นน่ะพี่น้องเขาจะเอิ้อมไปเกาะห้วยเตยโอกาสสูงแต่ห้วยเตียวนี่ยังบ่จักได้ยังบ่ได้เคยเชื่อปีนี้นะเชื่แต่ปีก้อนแต่ตกแหลงพี่น้อง เจอแล้วมานดย <c oughs> มานยาอนาายู่วะตอนน้ำไหลๆเห็นดหอ๋ออหลุมนีดจะกระดุกเดี๋ยวลองมึงตอนตกแรลงเนาะละมานบอ่วายานมันน้ำแห็งมันมีบอกแล้ นี่คานนุกคนตนตกเลยข้าไปเงี้ยไปไปยนพ่ไปกับรได้ยังชุกเก้านะนมีแต่ท่าฝนตกเก้าแล้วก็ไปท้าเอาีทอยอมู่ใหม่ๆทุกคนโอกาสสิี่เอสอนเลยว่านํำห้อยมันนาโอกาสสูงวันนี้จะห้อยเก้าห้อยไหมเนี่มันเงี้ยเยอะแยะเนียนะได้นำตังค์กับเจาใหญเทาจะได้ก็มาละมีด้นทุกคนประมาณ ถ้าุนเช้าเลยไงผู้นำทำถ้าฝนตงต่อยีนเติมแบบนเลนชั่วโมงนึงมันก็มาแล้วตอนนี้ก็ฝนเช้าเอินแล้ว ตัวเองนะพี่น้องเอ้ตอนนี้ค่ะปะลุยโอ้ตกฝนค่ะตกกับพอดีทางเป๊ะนะพี่น้องพอดีลึกห้อยมือห้อยเก่ามันแหงเติบาเมื่อกี้นี้นะตอนนี้กัเวลาพอดีพองามพี่น้องประมาณสามโมงสี่สิบป,ป่ายเกือบสี่โมงแล้วบรรยากาศก็พอดีดีทุกคนนีนน่ดีงามนะฝนตกเมื่อกี้นี้ไปหดาดต้องมือกันทุกคน นโพอดีปลาบินมาทุกคนยปลาบินลงมาง่ายก็พร้อมปลาลูกนอยใหญ่โตยปลาห่โตยปลาเนีมับินลงนะปลานี่ปลาทุกคนเปเก่ามันมัปลาหญ่โตยู่นะมันท่าลง ตกนีป่ปลาลุกหมดเลยปลาสีน้อยนะปลาทุกคนปลาที่น้ำนะถ้ามีนาแจ็บนี่โอ้ลหโอ้ปลานะหลายทุกคนวัดในลายตัวทุกคนเลยน้ำมันเลยพอดีอานาการเราแล้ได้ปลาโขคังกับปลาดุกได้ปลาดุกห้ามจะดูเจริญดีทุกคน อ,อยังไงเอามันเอาไม้ตีไปหาพวงมนมันลื่นทุกคนเอาไม้ตีนะพอได้นมาไปปากังตัวหนึ่งทุกคนเอาพัดเอาไม้ตีเอานี่กังหลายตัวทุกคนในรู้เป็นเศร้าจิมจีมมอยู่ทำมีนายิงเอานี่ในอยู่หวังสิบกว่าตัวทุกคนประพัดวีดีวันโมโม,โม้เลยแต่ก็คนบีเห็นนะนะแบบหนามมันคุ้นนะทุกคน ผาดอำไม้ตีเงมีในป่ารุ่นนี้ใหญ่กว่านี้ชั้นนี้ขึ้นไปทุกคนป่าดุกก็มีป่ามันมาดินแกงนะป่าเนี่ยมันโดนเศษฝนตกถ้ามีนาหรือว่าอมองรัดอันนี้โอ้มีโอกาสแล้วแรงนะมันนี่ <c oughs> เดี๋ยวไป็รุ่เนเวทประถมทุกคนเลยเวทประถมมันเซื่อไว้ประมาณเศร้าหลังไ่ละครับเป็นยินไจริงทีมง,งานลายบาทอยู่ปกแป้งปกแป้งอยู่อะไปเบิ่งดุทุกคนกดูดะผัดมะฮอร์เราเบียนไปทุกคนเห็นเพื่อน <c oughs> ไปน้ำหมูป hmm. like oh, ่าเด้อไปน้ำทาอยู่ทางนองคาถึงงานหมูนี่หมูป่าเชฟแล้วทุกคนโอ้เดี๋ยว้ไปน้ำก็ไปทางนองคาโอ้ทางปุ้บทุกคนเดี๋ยวไปน้ำทีมงานไปทางหม้อทีมงานเลยโอ้เห็นเลิศเลยทุกคนผ่านกรีดมันโอ้เห็นเลือดเลยี่น้อง นู้ป่ากลันั่งนนก่อนเลยจางอยู่วะเทพันพังเสียงทุกคนเสีงันเกีนีหมูป่าเจ็บแบบเี้ทีมานกำลังนั่งอยู่ทุกคนพัดไปนั่งกินน้ำไปเลยแ้งวันจะปั่นเข้าอ่ะหรีอเบ่งเป้นแบนบจุ่มพน,นเขียนป้ายไว้นะทุกคนเขีเยนได้ปะ มีงูเจี๊ยบแล้วพี่นวองนะไปนำมูอยู่ทางไปหนองค้าวพัดเลยนำมาทุกคนทุกคนกำลังนำอยู่พี่น้องอือต้งทุกคนหอยนะหอยเจาาหอยจางนะพี่ต้องวห้ผมบ่มีเลือดเนาะเลือดชุดแล้วจะห้อยตัวเลือะเลยงูสองตัวพี่น้องมันเลนเลนไม่ใค่กัดเลยเนี่ยหอยเจ้าหอยจางงูไปดําเดียวแหละตัวเจี๊ยบตัวปีเจี๊ยบเลยพาไปเล่นมั้งเชียูอยู่หอยนะมันมีหอยเห็นหอยตัวเดียว ผ่านต้นนำทุกคนผ่านต้นทังเกตผ่านกรเอาอะไรนำทุกคนไก่เนี่โล่นี่คายนะโระหลงท่าพอมาตอนนั้นหลงท่าทุกคนมานี่พบทีมงานนิงหมูเจ็บไปทุกคนเลยหมูน่ะในพานน้อยน่ะล้มทะนึงนะหมูล้มกระบอนแล้วแต่ลุกไปต่อน้ำหอยนี้หมูนะสองตัวทุกคนเลยหมูประมาณสัมมพัดไปเทียบอยู่กับฮนาดอนน่ะทุกคนเลย มันนำอยู่แงกมันแงกเกยวไปนี่เยมันมีแน่ใจว่ามันเป็นตัวเลอตัวนึงนะสพานต้นพันนำตัวทางนี้นาจะเว้านำเดี๋ยวบิรดพูดนะวเรหันลวันวนี้เ<ล>ราหนหอจิกดีกว่านี้ทุกคนวากาันคามนอยันจีบไมนะนี่ยางไมนะที่โพลมันโอ้นำในบิดน่นะคามวันนี้ทุกคนที่นี่เปลี่ยนหัวแล้ว นี่หอยอยู่นี่ใ่ายหมดเลยง่ายอันนี้อันนี้ตัวไปนะครูมันน่ะตัวน้อยเนาะตัวน้อยง่ายนี่หอยนะทุกคนสองเข้อหอยมันนะหอยจากในผ่านน้องหอยจิกไปอยู่วู้บุปผาจะผันนี่ตัวเป็นตัวคนเลยมียาเรามาทำในผ่านอยู่แล้วเพิ่น ลืงดงอยู่แล้วทุกคนเพอังจากจุดนะยนานทุกคนหลังจากมาจะนำหมูมเลือกพาสต์กิตมาหอ่อจะเริ่มยริงเข้าละตอนจะไปแล้วใจมันอยู่ในหมูพูดดีข้าวเย็นกินเนี่พต้องกินจีนหมูจสดสมบูรณ์เลิอมันเราเยอะมาต้มสีโกเป้เอาไว้ละเข้าธรรมดาแล้วต้มพี่น้องมันมีมาหาหนึ่งเข้าบึกเขาก้าคือเป็นธรรมดาสี่คน กินนายูพรีเมอร์พี่น้องหยินะมอกินกัจิกยิทำนากินปนานปนปาทำแล้วพี่น้องน่แน่นอนป่านี้มีแน่นอนกับโอกาสชแล้วกพยายามเดนะพยายามพยายามู้้ชอนนดนทดินะนจะสะสอยู่นือแถวในฝนเาือแถวถอมันนะพี่น้องแต่มัน มันล้มเท่นึ่งแล้วหมูนะเือผู้นดนี่ล้มเท่นึ่งแล้วมันลุกลุกไปโตตายได้ตายยินแล้วเนาไม่เจอปล่อยแล้ววิทย์ปลาจะทำแล้วย้ำมวยใส่ครัวย้ำมันเน่าว่ะยังดีปลาเออชงนล้ขามาจังปล่อยว่ะคุณในใจว่ะสุดท้ายไม่ได้กินจังหวงสุดท้ายบม่ได้ทำเล้วนี้ไล้จะทำนีปล่อยนี่ได้ปล่อยก็เนาะปล่อยก่จะเลอะบม่ได้กินซ้ำปีนพอดีละเขาซุกปีงปลาแล้วพี่น้อง โอ้โหใจตกล้เกีมะนาวป้ไมวันกุ่มใครแพ้งานเราคือประมาณมืป้าใช่ปะเป่ยควันตุ๊บตนนี้ตอีกตอนน้นอนนี่รับไปงกรไ พูมุกยัยขโมยยังไปพกมแกคักไงนะไก่เลยมื่นไปหาแหนะก้อนเดี๋มวว่าวุ้ยวุ้ยทำีอยพี่โมยพีปีงบ่าวทำนะคนนี้่ตวปิงปลายแนละ้มื่นเช้ากับรุ้นนี้อื่ออนกิดปลายมัวร้ายตวเลยอื่นเป็นยาหมวยมื่นเป็นเมนูยนะมื่นนะเป็นเมนูว่ปิดปร,รี่เลยมืน่น จะไปจอบกุูให้มันนั่นเลยไปนกเลืองจับอยู่งานนะมีถือปิดปลีวจับอยู่แบบถือโอ้โหว่ะมัีอะไรนกเลืองนะจับปิดปลีวแล้วนั่นนะเดี๋ยวทีมงานเอาพูิตตี้น้องไอ้ซอยเขาแล้วเมื่อกี้นี้แล้วก็บปีงปลาสุกกินข้ากินน้ำแล้ววันนี้จำแจ่ววันนี้โอ้สุกแล้ววันนี้ไอแจวกับสุใจได้พลาดเพื่อน กึ้งคกปีบป่าทุกคนเลยปีบปน้อน้อยครับปีงปาเขากังจะสุมอ่ะอันนี้แทนมูปาผลิตภ่ณฑ์เกลทุกคนได้กินเขากินพอมีแหงน้ามูยื่นเข้าจังายอยู่ผตันเกล็ดงหลายอยู่เนาะมีมากก็ได้บ่มากก็ได้จังไยอยู่ เดี๋ยวตอนทิ้งจงมาไม่เิงเขาสองคาบนลงทุกคน่าจะบีเินแด้วชุดนี้แล้วพี่น้องไยขอตัวพักผ่อนก่อครับ